แบบนี้นะ มันจะเป็นซอมบี้เต็มตัวแล้วพี่ๆแล้วมันก็จะมีคูณสิบคูณสิบห้าคูณยี่สิบห้าแบบนี้จัดเข้าไป รวม กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆคนไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม zombie outbreak นะ เออ เกมนี้เป็นเกมโปรดอีกหนึ่งเกมเลยนะ เรามากันในงบ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ เปิดกันที่ bet ห้าก่อนเลยครับ เกมนี้เป็นอีกเกมที่น่าสนใจนะพี่ๆนะ feature มันโคตรเด็ดโคตรอลังการอ่ะ เนี่ยมันจะมีวายมาให้เราแบบนี้นะ อยู่ที่แถวสองแล้วก็แถวสี่นะพี่นะ แล้วมันก็จะมีสามร่างด้วยกันนะ ร่างแรกก็จะเป็นตะลุงใส่แว่นนะพี่นะ เป็นร่างธรรมดาปกติที่เพิ่งฉีดยาเข้าไปนะพี่ และร่างที่สองก็จะเป็นซอมบี้ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะพี่นะ แล้วมันก็จะมีตัวคูณแบบนี้เยอะเข้ามา หน้าเขียวไปดิ นี่ เนี่ย ซอมบี้ร่างสองมันจะเป็นแบบนี้พี่ มันจะมีตัวคูณเพิ่มขึ้นมาให้เราอีก และฉีดยาเข้ามาอีกแบบนี้ ร่างสองเข้ามารัวๆนะพี่ๆนะ อยู่ที่คูณยี่สิบห้าแล้วครับตอนนี้ และยังไงคูณสิบก็ไปเป็นสามสิบห้า มีอะไรต่อไหมวัคซีนซีโนแวคมาแล้วครับอีกหนึ่งขวด ตอนนี้ตัวคูณหมุนติ้ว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 กันเลยนะครับพี่ๆ โอเค จัด big win ไปก่อนครับหนึ่งรอบในช็อตนี้ ถือว่าวันนี้เปิดตัวได้ดีเลยนะพี่ๆนะ จัดไปก่อน super mega win สามพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะสำหรับไม้นี้ โอเค ไปกันต่อพี่ๆ เกมนี้ฉีดยาบ่อยเหลือเกิน เนี่ย ซอมบี้ร่างแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะตะลุงที่แบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนมันกำลังจะเป็นซอมบี้อ่ะ เออ แต่มันยังมีร่างคนอยู่นะพี่ๆนะ ก็คือเพิ่งฉีดยาเข้าไปนะพี่ๆนะ โอเค เราเพิ่ม bet กันหน่อยดีกว่าพี่ๆ ตอนนี้เริ่มเครื่องร้อนแล้ว ไปที่ bet ยี่สิบกันเลย ไป ลุย และฉีดยามาแบบนี้แล้วอะไรยังไงต่อ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มี ว่าวไปก่อน และยังคงว่าวเรื่อยๆนะพี่ๆนะ ฉีดยามาดอกนี้ โอเค ซอมบี้ร่างหนึ่งออกมา นี่แน่ และฉีดมาอีกหนึ่งแถวครับ โอ้โห นี่ นี่แหละพี่ๆ ซอมบี้ร่างที่สามมันก็จะหน้าตาแบบนี้นะ มันจะเป็นซอมบี้เต็มตัวแล้วพี่ๆ แล้วมันก็จะมีคูณสิบ คูณสิบห้า คูณยี่สิบห้า แบบนี้จัดเข้าไป รวมกันเป็นคูณสามสิบเอ็ดนะพี่ๆนะ มา ดอกนี้ และยังคงฉีดยาต่อเนื่องครับพี่ๆ ร่างหนึ่งออกมาอีกครั้ง แต่ไม่มีอะไรต่อนะ big win ไปอีกหนึ่งรอบพี่ๆกับรอบนี้ โอเคเลย หกพันห้าร้อยยี่สิบบาทนะพี่นะ โอ้โหไหลนอกแบบไหลนอกจัดเลยอะเกมนี้ ไปฉีดยามาอีกหนึ่งทีครับช่วงนี้ติดยา ไม่มีตังค์ซื้อสดนะพี่ๆนะ ไปเรามาลุยกันต่อ และฉีดยามาแถวสี่แบบนี้ถุงเลือดไปก่อนหนึ่งดอก และยังไงไม่มีต่อนะพี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นและฉีดยาอีกแล้วครับแถวสองซอมบี้ร่างสองออกมาแบบนี้และ เพิ่มคูณเข้าไปอีกห้าเป็นคูณแปดนะพี่นะ ต่อด้วยวัคซีนคูณสามนะพี่เป็นคูณยี่สิบแล้วตอนนี้ และยังไงมีอะไรต่อไหมคิวเข้าไปและถุงเลือดดอกนี้เต็มหน้า และยังคงไหลต่อเนื่อง big win สวยๆไปอีกหนึ่งรอบนะพี่ๆโอเคเกมนี้ถือว่าไหลนอกดีเลยนะพี่ๆ สามพันแปดร้อยสิบสอง บาทนะสำหรับไม้นี้ ไป และฉีดมาอีกแล้วพี่ๆช่วงนี้ ช่วงนี้ขาดยาไม่ได้ ต้องเติมตลอดนะพี่ๆนะ โอเคเรามาปรับ bet กันหน่อยดีกว่าเริ่มหัวร้อนแล้วตอนนี้ ไปเราไปที่ bet ร้อยเลยนะพี่นะ และในส่วน free spin เกมนี้ก็ต้องการ scatter แค่สามตัวนะพี่นะและฉีดยามาดอกนี้ ขาดอีกหนึ่งตัว จะมาหรือเปล่าเอาอึบ มาแล้วนะพี่นะดอกนี้เข้า free spin bet ร้อยเป็นยังไงล่ะนี่แน่ ตอนเข้าฟรีก็จัด big win ไปก่อนครับอีกหนึ่งที สามพันสิบบาท มาเรามาดู free game มาดีกว่าพี่พี่ free game เกมนี้ก็จะเริ่มที่สิบห้า สิบห้ารอบนะ เออถือว่าได้เยอะเลยทีเดียวนะพี่พี่ สิบห้ารอบเนี่ย ยันเช้าเลย หมุนแรกฉีดยาไปก่อนครับซอมบี้ร่างสองออกมา คูณสามและคูณห้าเข้าไปเป็นคูณแปด และยังไงอะไรต่อไม่มีต่อนะพี่พี่นะแต่ก็จัด big win กันไปก่อน ดอกแรก เข้าแบบสวยๆเลยพี่ big win นะครับ สามพันสองร้อยสามสิบบาทนะ โอเคเราไปต่ออีกสิบสี่หมุนนะพี่นะโอ้หมุนยันเช้าเลยบอกบอกเลยว่าหมุนยันเช้าแบบนี้และฉีดยาแถวสองเข้ามาแบบนี้ ซอมบี้ร่างแรกออกมา คูณหนึ่งคูณเก้า โอเคถุงเลือด และยังไงอะไรต่อ อื้อหือ ยังคงเดินหน้าต่ออีกสิบเอ็ดหมุนครับพี่พี่ โอเคถุงเลือดมาแบบกระปิบกระปอยมากเลยในฟรีเนี่ย เออไปอีกสิบหมุน free game รอบนี้ค่อนข้างเงียบเลยนะพี่นะ ไม่บุ๊บบั้มซัมเบ้เลย และฉีดยาแถวสองมาแบบนี้วัคซีนซีโนแวคยังไง และยังไงต่อคูณสิบเก้าก็ไปแล้วครับตอนนี้ โอ้โหไม่มีต่อนะพี่นะ เสียดาย ช็อตนี้ช็อตนี้ฉีดยาแล้ว ฉีดยาแล้วยังไง คิวล้างหน้ากระดานไปก่อนคูณยี่สิบ และยังมีต่อ อยู่ที่คูณยี่สิบสองแล้ว ไม่มีอะไรต่อนะพี่ๆนะ เก้าร้อยสามสิบบาท จัดน้ำจิ้มไปก่อนนะ เออ และเงียบมาก และยังคงเงียบ รู้สึกว่ารอบนี้แบบเล่นแล้วฉีดยาอย่างบ่อยเลยพี่ๆ แจกตัวเชื่อมมาทีละตัวสองตัวแบบนี้พี่ๆดูดิ ดูดิ ดูดิ ดูความ ดูดิ มาแค่สองตัวพี่ดูตัวเชื่อม อะไรจะขนาดนั้น โอ้ฉีดยาอีกแล้ว แถวสองมาแบบนี้ร่างแรก และยังไงคูณสามสี่เข้าไปแล้ว เกมเงียบแต่ว่าคูณไม่เงียบนะพี่ๆนะ คูณกันไปเรื่อยๆเลย และตอนนี้ตัวคูณก็รวมกันมาอยู่ที่คูณสี่สิบสอง big win อีกรอบนะพี่ๆนะ สามพันสองร้อยห้าบาทนะ โอเค ไปอีกห้าหมุนพี่ๆ ขอหนักๆหน่อย ขอหนักๆหน่อย เอาแบบเอาจริงอะ เอา เอาจริงได้ เอาจริงได้ยัง และฉีดยาแถวสองมาแบบนี้ ซอมบี้ร่างแรกอีกแล้ว บางทีนายก็มาบ่อยเกินนะ ปล่อยให้คนอื่นมาบ้าง อยากได้ซอมบี้ร่างสองร่างสามอะครับ มี super mega win ไหมครับ แปดพันแปดร้อยนะพี่ๆนะ โอเค เดินทางมาอยู่อีกแค่สองหมุน และ และฉีดยามาแถวสองแบบนี้ เจเข้าไป ยังคงไหลต่อเนื่องนะพี่ๆนะ ตอนนี้อยู่ที่คูณสี่สิบห้านะ และคูณสี่สิบเจ็ดแล้วนะ และคงยังไม่หยุด ยังไม่หยุดคูณห้าสิบก็ไป ดอกนี้เป็นยังไงล่ะ มันต้องแบบนี้ มาให้ชื่นใจหน่อย เหลือ free spin อีกแค่รอบเดียวนะพี่ๆนะ เรามาดูกันว่าเราจะจบกันที่คูณเท่าไหร่นะ ดอกนี้ฉีดยาเข้ามา ตอนนี้เราอยู่ที่คูณห้าสิบนะพี่ๆ และคูณห้าสิบเอ็ดก็ไปดอกนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยนะพี่ๆนะ เต็มกราฟกันเลยทีเดียวเชียว มันต้องแบบนี้นะพี่ๆนะ ปิดฉากอย่างสวยงามนะ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยนะ โอเค และก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะกับ free spin สิบห้าหมุนของเรานะ ดูดูรางวัลหน่อย จบที่ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะพี่นะ และสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะพี่ๆนะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้งแนวติ้งแนวก็กดได้เลยนะพี่ๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป และวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ กราเซีย